วิธีการพับกลีบกระทงในรูปแบบใหม่ๆค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะพับในส่วนของดอกกุหลาบใบตองก่อน หันฝั่งแข็งชี้ลงเว้นระยะความยาวของก้านตามเหมาะสม พับไปทางด้านหลัง มุมด้านบนพับไปฝั่งตรงข้าม จากนั้นหมุนเก็บมุมจากซ้ายไปขวาให้เป็นลักษณะเกสรตรงกลางนะคะ หมุนให้ครบ1รอบ ต่อไปค่ะมุมด้านบนพับไปฝั่งตรงข้าม หมุนซ้ายไปขวา บังคับมุมด้านบนไปฝั่งตรงข้าม หมุนซ้ายไปขวา เพื่อนๆก็ทำในรูปแบบนี้ละค่ะ วนไปเรื่อยๆเลย จนกว่าปลายใบตองจะเหลือความยาวอยู่ที่2นิ้วนะคะ พับหักมุมแล้วก็หมุนเก็บมุมวนไปแบบนี้ละค่ะ เมื่อปลายใบตองเหลือความยาวตามที่ต้องการแล้วต่อไปนะคะ เราจะทำการเก็บปลายใบตองด้วยวิธีการ หันตรงส่วนของก้านขึ้นค่ะ จากนั้นพับหักมุมตรงส่วนนี้เข้าไปหาฐานคอดอกให้ครบ1รอบ เมื่อครบรอบแล้วปลายใบตองเหลือเล็กน้อย เก็บปลายใบด้วยวิธีการบีบให้แบนและหมุนรอบฐานคอดอกด้านตรงจนสุดปลายใบ เสร็จแล้วใช้แม็กเย็บ จากนั้นก็ตัดเก็บมุมค่ะ และใบตองขนาดต่อไปหันสีด้านนูนเข้าหาตัวฝั่งแข็งหันไปทางด้านขวานะคะ จากนั้นค่ะให้เพื่อนๆหาจุดกึ่งกลาง แล้วก็พับขอบใบตองให้อยู่กึ่งกลาง มุมด้านซ้ายพับขนานกันเล็กน้อย นำดอกกุหลาบวางตรงกึ่งกลางเว้นระยะตามความเหมาะสม หันหน้าดอกโชว์ออกมาด้านนอกค่ะ มุมใบตองด้านขวาโค้งมาด้านในและยกมุมให้กว้างออก ตัดเก็บมุมตรงส่วนของปลายใบตองด้านล่างก่อนนะคะ เพื่อจะทำฝั่งซ้ายได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และมุมฝั่งซ้ายก็ทำเช่นเดียวกันเลย เสร็จแล้วนะคะ เพื่อนๆก็เย็บแม็กตรงมุมด้านล่างได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ตัดเก็บมุมออกให้ดูเรียบร้อยสวยงาม และใบตองขนาดต่อไปนะคะ เราก็พับแบบเดิมเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็นำชุดกลีบที่เราทำล่าสุดมาวางตรงกึ่งกลางเว้นระยะตามความเหมาะสม มุมด้านขวาโค้งมาด้านใน แล้วก็ยกมุมให้กว้างออกด้านข้างเหมือนเดิม มุมใบตองด้านล่างตัดเก็บมุมออกก่อนนะคะ จากนั้นก็ทำฝั่งซ้ายเช่นเดียวกัน ได้ระยะตามที่ต้องการเพื่อนๆก็เย็บแม็กตรงมุมด้านล่างได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตัดเก็บมุมนะคะ และสุดท้ายค่ะ ใบตองขนาดต่อไปเราก็จะพับกลีบในรูปแบบเดิม จากนั้นก็นำชุดกลีบที่เราทำนะคะ มาวางตรงกึ่งกลางเว้นระยะตามความเหมาะสมเหมือนเดิมค่ะ ต่อไปมุมด้านขวา เราก็จะโค้งมาด้านในและยกมุมให้กว้างออกเช่นเดียวกัน และใบตองด้านซ้ายก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ และเมื่อเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เย็บแม็ก จากนั้นก็ตัดเก็บมุมออกให้ดูเรียบร้อยสวยงามมากยิ่งขึ้น ค่ะก็เสร็จแล้วสำหรับวิธีการพับกลีบกระทงในรูปแบบใหม่ๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ